จุ๋ยทุ่มเทเวลาเลี้ยงลูก อัปเดตชีวิตล่าสุด ภาพนี้ทำแฟนคลับแห่ทักที่หน้ารัวๆเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับจุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ได้คลอดลูกชายคนแรกน้องพีเจ คุณแม่จุ๋ยกับพ่อพุธก็ทุ่มเทเวลาเลี้ยงดูลูกชาย บอกเลยว่าในตอนนี้ทั้งคู่นั้นหลงลูกชายหนักมากเลยทีเดียวล่าสุด 3 มกราคม 2565 จุ๋ยได้โพสต์ภาพของตัวเอง สวมใส่ชุดนอน โชว์หน้าสด พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ยูนิฟอร์มชีวิตจริงรับปีใหม่ค่ะ มนุษย์แม่มือใหม่ แม่นอนน้อยแต่นอนนะ อยู่บ้านต้องสบายสุดๆ ชุดนอน all day ของแม่ใส่สบายเย็น ไม่อึดอัดกวนใจแม่ให้นมนะคะ แถมลายน่ารักมากๆ จนพุทธเอ่ยว่าทำไมมีแต่ชุดน่ารักน่ารักอะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก และทักที่ใบหน้าของคุณแม่จุ๋ยว่าสวยและดูสดใสสุดๆเลยล่ะค่ะ